สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็
ครับครับ
ตลาดบางนะครับแล้วก็ เทศกาลผมว่าน่าจะเป็นของประเทศไทยอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่าในตลาดต่างประเทศเองเนี่ย
อืม
ก็บางเช่นเดียวกันกลัวว่าจะเป็นลักษณะของการที่ช่วงนี้ตลาดรอข่าว
อืม ครับ
แต่ข่าวที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าแต่ทางสหรัฐอเมริกานะครับพอดีเมื่อวานนี้ยุโรปน่าจะปิดมั้งฮะนะก็เลยผมไม่เห็นตัวเลขนะฮะ
อืมครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยณเช้านี้เองเนี่ยทางญี่ปุ่นบวกไปถึง380ทาง ฮ่องกงบวกไป206ก็ถือว่าเป็นปัจจัยค่อนข้างดีนะในแง่ของตัวตลาดภาพตลาดโดยภาพใหญ่
อืม
ดีฮะ
ครับ
ในแง่ของตัวทองในแง่น้ำมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ผันผวนมากนักนะฮะในแง่ตัวหุ้น ทาง SL มองดัชนีนั้นมีจุดรับอยู่บริเวณ 1,590 จุดรับนะฮะแล้วก็จุดต้านอยู่1620นะครับ 1615 1620ตรงนั้นนะฮะหุ้นนะเนื่องจากอุตสาหกรรมแบงก์เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะฮะเป็นเพราะว่าผลการงานที่จะออกมานะก็เป็นเรื่องของตัวหุ้น
อืมครับ
ที่ดูโดดเด่นทาง ASL มองแบงก์กรุงเทพนะครับระดับราคาอยู่ประมาณ157
อืม
บาทนะครับเป็นราคาที่เป็นแนวต้านแต่ถ้าขยับจาก157 บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเห็นระดับราคา160 บาท165 บาทเป็นเป้าหมายนะฮะสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้แต่ต้องระมัดระวัง
อืม
นะฮะตัวที่2นั้นเป็นหุ้นในกลุ่มของเมื่อวานนี้มีความผันผวนค่อนข้างเยอะ
ครับ
EA หลังจากที่มีข่าวเข้ามานะครับก็โอเคราคารักษาอาการได้นะครับจุดต้านที่สำคัญเนี่ยอยู่บริเวณ78
อืม
บาทนะครับ78 บาทผมว่าเป็นจุดต้านที่ค่อนข้างสำคัญจะผ่าน80 บาทตอนนี้ยังค่อนข้างเหนื่อยหน่อยฮะ
อืม
นะแต่จุดรับที่สำคัญก็คือระดับ70 บาทนะเป็นจุดรับตัวต่อมาเป็นตัวแมคโคร นะครับเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นละ
อืม
นะแนวโน้มจุดล่างที่ระดับ38 บาท เป็นจุดรับที่สำคัญจุดต้านตัวบนเนี่ยอยู่ที่ระดับ40 บาทถึงระดับ43 บาทนะครับตัวต่อไปเป็น CHG เป็นโรงพยาบาลตัวเล็กนะครับ จุดรับที่สำคัญคือ3บาท50 สตางค์นะครับแล้วก็จุดต้านตัวบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3บาท80แล้วก็4บาทครับตัวสุดท้ายเป็น HVI Semiconductor นะครับก็แกว่งตัวแคบครับรักษาอาการอยู่ระดับ9บาทถึง10บาทโดยตลอด
อืม
แนวต้านตัวบนเนี่ยที่สำคัญคือ11บาทถึง11บาท50สตางค์ครับเทรนในตลาดยังเป็นในทิศทางขายังเป็นในทิศทางค่อนข้างดีนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ดูหลายตัวหุ้นมีอาการกลับฟื้นกลับมานะครับก็ลองดูครับอุตสาหกรรมแบงก์น่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลพวงในรอบสัปดาห์นี้นะในหลายๆตัวหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ก็เป็นลักษณะของการ
อืม
ย้อนกลับขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น KB ที่เด่นๆมากๆก็จะเป็นตัวไทยพาณิชย์ตัว แบงก์กรุงเทพนะครับตัวกสิกรไทยนะครับที่มีลักษณะของการ reverse กลับของตัวราคาหุ้นครับผมครับ
นะครับแม่พี่สุเชษฐ์มันจะมีวันพรุ่งนี้เรื่องของตัวเลขของเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงควรระมัดระวังยังไงไหมฮะสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อที่ออก
ครับ ครับ ในแง่ของตัวระบบเศรษฐกิจภาพใหญ่ของทางเฟดเนี่ยทุกคนมีข่าวออกมาตลอด1สัปดาห์นะฮะ1สัปดาห์เนี่ยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ ครับ
บางท่านก็บอกขึ้นบางท่านก็บอกไม่ขึ้นนะ 0.25 นะครับเพราะนั้นผมเข้าใจว่า
อืม
ในระบบของ 0.25 เนี่ยมีการวิเคราะห์กันถึงขั้นที่ว่าอาจจะต่อไปอีกสัก3รอบ3ครั้ง
อืม
เพราะนั้นปฏิกิริยาของตัวตลาดในดาวโจนส์เนี่ยไม่ค่อยได้มีผลอะไรฮะมันมีผลกับตัวแค่ตัวทองคำที่มีลักษณะของการเหวี่ยง
อืม ครับ
นะตัวทองคำเหวี่ยงเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นในตัวของ AURA นะฮะออร่าเนี่ยนะก็ระมัดระวังในการเหวี่ยงหน่อยแต่ก็เทรนยังเป็นทิศทางของการปรับในทิศทางแกว่งตัวอยู่ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
ในแง่ตัวปัจจัยตลาดไม่ค่อยมีอะไรฮะตลาดแม้ว่าตลาดเมื่อวานนี้ตลาดบวก100
อืม
กว่าจุดเนี่ยขณะนี้ดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะที่เราลงคุยกันอยู่เนี่ยอยู่บวกอยู่ประมาณ50กว่าจุดนะแต่ก็มันไม่ได้มีนัยยะสำคัญที่ทำให้ตลาดมีลักษณะอาการเปลี่ยนแปลงโดยโครงสร้างใหญ่ทั้งหมดของระบบตลาดทุนทั้งหมดของโลกฮะเป็นลักษณะแกว่งตัวซึ่งยอมรับกันว่าโอเคอัตราดอกเบี้ยคงขึ้นไกลเพราะนั้นตลาดหุ้นไทย
อืม ครับ อืม อืม
สิ่งที่น่ากลัวของตลาดหุ้นไทยเพียงแค่ตัว ปริมาณการซื้อขายที่บางเท่านั้นเองนะบางนะเพราะฉะนั้นโอกาสของดัชนีจะขึ้นไปที่ระดับ
อืม ครับ
1620 ได้
อืม
แต่ต้องระมัดระวังนะพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดยาว
อืม
นะอาจจะมีลักษณะการขายทำกำไรแล้วก็ออกตัวไปก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ต
ครับ ครั้บ
องพึงระวังในระยะวันสองวันนี้ครับผมครับ
อืม อืมนะครับครับเอาละครับพี่สุเชษฐ์วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่สุเชษฐ์ครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ